มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมีปีกด้วย เป็นนางฟ้าหรือเปล่า
ไม่น่าเชื่อเลยตะกรวดบินได้
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เราอิซาเบล
<laughs> ชื่ออะไรนะครับ
อิซาเบล
นี่มึงอย่ามาแอบเสียงอีลกหมา
รอตายเลยไอ้รองเท้าผ่อน
ไปผ่อนรองเท้า
นี่ไปนั่งไกลๆอีลุงอีถุงเท้าเปื่อย
ทุกคน
ไก่กระเพาะมาตีกัน
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าพอดีว่าผมเห็นคุณผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาถ้าเกิดว่า
อ๋อ
มีธุระอะไรก็ หันหน้ามาคุยกันเถอะครับ
ก็ไม่มีธุระอะไรมาก
นะครับ หันหน้ามาคุยกันได้นะครับ
อุ้ย เขามาโดนแล้วเดี๋ยวเราลองดูตัว
นะครับคุณ หันหน้ามาคุยกันโอ้ คุณใช้โลชั่นอะไรนะผิวยืดหยุ่นดีมาก
ใช่ เออมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ body อะค่ะ bodysuit อะค่ะ
อ๋อ
จะได้ไม่โป๊ค่ะ
อ๋อเป็นเสื้อแบบกระชับเหรอครับ
ใช่ค่ะ
บอดี้สูท
กระชับมากเลยกระชับทุกส่วนเลยพี่นี่หนูเล่าอะไรให้ฟังยังไม่ได้บอกใครเลยในเรื่องจริงเลยอะ
ครับได้ครับ
bodysuit มันก็ต้องมีข้างหน้าข้างหลังใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ข้างหน้ามันก็จะเหลียวกว่าข้างหลังหน่อยเพราะว่าข้างหลังต้องคุมตูดใช่ปะ
ใช่
หนูอะเอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้าด้วยเลย
ทำไมอ่ะ แล้ว
ข้างหลัง
มัน
ทีนี้ข้างหลังมันเล็กกว่าใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันก็เข้าไปอยู่ข้างใน
<laughs>
นี่กูแนะนำนะมึงอย่าใส่ผิดบ่อยนะ
ก็อยู่เป็น
ทำไม
ถ้ามึงใส่ผิดบ่อยอ่ะของมึงจะเป็นอย่างนี้ทันทีเลย
<laughs> อะไรอะ
ไอ้เวน
หมายถึง bodysuit เหรอ
บอดี้สูท
จริงอะ
มันคิดว่าเป็นบริสุทธิ์จริงอะ
แสดงว่านึกภาพตามแน่เลย
โอ้ยอลังมาก
หันหน้ามาคุยกันได้
เดี๋ยวเมื่อกี้เขามาโดนตัวเราอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะคันหรือเปล่า
นะครับหันหน้ามาคุยกันได้นะ
ใจเย็นๆสิคะ อย่าใจร้อนนะสิ ขอดูก่อนนะว่าคันหรือเปล่า
จะได้คุยธุระกันจริงเปล่า
หันไปเดี๋ยวเขาก็เห็น ว้าวเกาลัก
เก่ารักอะไรอ่ะ
เกาลักเนี่ย ห้อยอะกลัวมันมาฟาด ถอดยากเย็น โอ้ย ต้องดูแม่งแล้ว
เฮ้ย
เออ
มึงสงสัยไหมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผีหรือคนทำไมอ่ะ
เฮ้ยกูก็สงสัยนะ
พ่อกับแม่กูสอนมา
ว่า
ถ้าเกิดอยากรู้ว่าผีหรือคนให้ลอดใต้หว่างขาแล้วจะรู้
เฮ้ยลองดิ
ลองดิ
เออ
เออลองดูสิแล้วกลางป่ากลาง
เป็นอะไร
ไอ้คนลุกเลย
มึงเห็นเลยเหรอ
หรือตาฝาดลองอีกรอบดิ
ดูดี
เฮ้ยเจ้าพระคุณ ไอ้
มึงทั่วปะเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัว
มึงจ้องดีๆดิ
เอ้ย โอ้ย กูก็นึกว่าผี เฮ้ยด่าปะเนี่ย
กูเลย
ใส่คอมแบททีม โอ้เลอะหมดเลย
โอ้โห
โอ้โหขี้ดินเต็มผมกูเลย
แอบดูแล้วเขาไม่คันแสดงว่าผู้ชายคนนี้คือเนื้อคู่เรา
เป็นอะไรครับคุณ
โดนกูแน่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  กูใส่ให้ยับเลยใส่ให้ยับเลยโดนกูแน่โดนกูแน่โดนกูแน่กูจับปิดไฟเลยไอ้ใบเคลียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้หญิง
เจอแน่เจอแน่เจอกูแน่
คุณ คุณ มายืนตัวสั่นอยู่ได้อะจะหันหน้าตอนไหนเนี่ย
ฉันจะหันไปแล้วราคาคุณเตรียมตัวให้ดีนะ
เตรียมตัว
ฉันนับหนึ่ง
พวกเราพร้อม
ไปไหนอะ
วิ่งแข่ง
นับสอง
เป็นอะไร
นับ สาม
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยตัวอะไรเนี่ย
อ้า วเอ๊
ช่วยด้วย
ใครเห็นใครก็ตกใจ ใครเห็นใครก็ต้องวิ่งหนี อ้าว เอ๊ ไอ้หนูหลบเร็ว ไอ้หนูตังใครล่วงไอ้หนู
โอ๊ย
มานี่มานี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ดิ
อะไร
มานี่ดิ
เฮ้ยไป
มาเป็นของฉันนะดีมานี่
เดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย
มานี่ มานี่อย่า
ตัวอะไรเนี่ย คุณสลาม
มานี่
ช่วยหน่อย
มานี่ โอ๊ย อย่ากดอย่ากด
เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้วิ่งอยู่ตังล่วงไป2 แพเนี่ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ตังมึงเหรอ เอางี้
อะไร
นั่นมั่นใจว่าตังเธอใช่ไหม สาบาน ให้พ่อเธอตาย
เอองั้นจะได้เก็บสบายใจเพราะพ่อกูตายก่อนมึงแช่งอีก ไง
ป่านนี้ไปเกิดแล้ว
อันนี้ของมึง
นี่ เธอเป็นใครเนี่ย
คุณค่ะ
อีกขัน
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเอาไปก่อนเถอะ
ไม่ใช่ของฉัน
ของใคร
ของฉันทั้งหมด
นี่ ของฉันเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ของฉัน ของฉันมีในหลวงอยู่
ก็มีเหมือนกันนั่นแหละ นี่เธอเป็นใครแล้ว คนอยู่ครบไหมเนี่ย
มึงกินเพื่อนกูไปเปล่า
ไม่ได้กิน
อีประหลาด
ใคร
มึงเอาเพื่อนกูมา
จะไปกินคนบ้าหรือเปล่า
แล้วเพื่อนกูอยู่ไหนแล้วเพื่อน แองจี้ใครทำมึงบอกกู มึงเป็นอะไร ใครทำมึง
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
โอ้โหพรุ่งนี้ออกข่าวอีกแล้วแน่เลย
อะไร
หลวงพี่ร่วมเพศ
มึงจะเจอกู
มึงทำอะไรกันเนี่ยได้กันเปล่า
พี่เข้มอย่าทิ้งหนูนะ
มันชื่อเฮียม
เยี่ยม เยี่ยมไม่ทิ้งหรอกเยี่ยมรักจริง เฮ้ย มากินบวบข้างล่างกันนี่
ทุเรศ ยาย
นี่เธอเป็นใครเนี่ยอยู่ดีๆมาวิ่งไล่จับฉันได้ยังไง
ก็เธอเป็นเนื้อคู่เรา
ดูหน้าตาเนี่ย
เธอเป็นเนื้อคู่ของเรานะ
อะไร
เธอเป็นเนื้อคู่ของเราเข้าใจเปล่า
นี่ไม่ได้มาลำจับนาง
เดี๋ยว
นะเร็ว
อะไร
เร็ว
เดี๋ยวน่าเกลียด
มึงเอาอะไรมาพูด
เป็นเนื้อคู่ก็เธอก็นี่ไงพญานาคราชบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดใครผู้ชายคนไหนโดนตัวดำดงแล้วไม่คัน
แก
คนนั้นแหละคือเนื้อคู่ของฉัน ไอ้นี่โดนก็คันไอ้นั่นโดนก็คัน แต่นี่ยังไม่ทันโดนเลยแต่ฉันคัน
อ้าว
มันไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
แสดงว่านี่ของแรงกว่าสิ
แรงกว่าเนี่ยคนเนี้ย
รู้ได้ไงว่าฉันไม่คันอุ้ยคัน
ไม่ต้องเลยเมื่อกี้ยังไม่คันเลย เมื่อกี้ยังไม่คันเลย
แล้วจะเชื่อได้ไงว่าที่เธอพูดมามันคือเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงเมื่อกี้เห็นพญานาคป่ะ
เห็น
นั่นแหละของเราเอง
จริงเหรอ
นั่นแหละองค์นั้นนะเป็นคนแบบว่าให้พรเรา
จริงเหรอ
อื
ตลกปะเนี่ย
มใช่เรื่องอื่นกูก็ตลก
งั้นเดี๋ยวก่อนนะเอาไงดีเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยพูดจาแปลกๆหน้าตาก็แปลก
ครับ
หรือว่าอาจจะรู้จักเขาสามร้อยยอดก็ได้
น่าจะใช่เพราะเขาอยู่ในป่ามาก่อน
งั้นลองใช้ดูไหม
เอาที่ประมาณ
ลองใช้เลย
อ้าวไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ไปรับรางวัลนู่น
โน่น
แล้วถ้างั้นเราคงหาไม่เจอแน่ๆเลยพานทองเนี่ย
นี่ไงประมาณลองใช้
ลองใช้ไปเลย
ลองถามทางมันก่อน
แล้วเธอมีชื่อว่าอะไร
เรามีชื่อว่านางสาวดำดง
เธออยากแต่งงานกับฉันไหม
ฉันอยากแต่งงานกับเธออยู่แล้ว
แล้วเธอรู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
อ้าวรู้จักสิฉันก็เพิ่งจะลงมา
เธอมาจากไหน
ฮะฉันมาจากเขาสามร้อยยอด
ไม่จริงอ่ะ
ทำไม
เธอโกหกฉัน
ฉันไม่ได้โกหก
ก็เนี่ยมันเขียนอยู่ในเยาวราชเธอมาจากเยาวราช
มา คนให้เนี่ยเขามาจากเยาวราช นี่มันเกาลัก
เรารักตัวเองนะ
ใช่เการักตัวเองแล้วตัวเองรักก่อนรักเป้า
ไม่รักเธอหรอกใครก็ไม่รู้อยู่ดีบอกเป็นเนื้อคู่
เอา
ถ้าเธอรู้จักเขาสามร้อยยอด เธอต้องไปหาพานทองให้ฉันถ้าเธอทำได้ฉันสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วย
เสียใจด้วยฉันรู้ด้วยนะว่าพานทองอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถ้าเธอรู้จริงไหนเธอบอกทางมาสิ เธออาจจะแบบ รับปากไปเรื่อยเปื่อยเพื่อที่จะแต่งงานกับฉันก็ได้
เธอไม่เชื่อเหรอ
อ่ะ
บอกทางสิไปทางไหนเขาสามร้อยยอด
อ่ะบอกมาบอกมา
รู้จริงพูดมา
เริ่มจากวัดนี้เลยวัดอะไร
ฮะ
วัดนี้ที่ไหน
วัดไผ่ล้อม
วัดไผ่
เออ
วัดไผ่ล้อม
ไปทางไหน
ไปทางเนี้ยตรงกอไผ่อ่ะ
มีเหรอ
นี่ตรงนู้นน่ะ
ตรงไหนเนี่ยกอไผ่
ตรงนู้นแหละกอไผ่อ่ะ นี่เราก็เดินไปขอพรจากพระก่อน
เออ
หลวงพ่อสาธุขอให้ลูกได้เจอพานทองว่างี้
อืม
ก็ขอพรเขาแล้วก็เดินออกไปทางนู้นเดินไปทางนู้นน่ะเดินไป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 เรื่อยๆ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 นะแล้วก็มันจะมีโค้งอยู่โค้งหนึ่งอ่ะ
อืม ของซ้ายของขวา
โค้งไม่รู้โค้งซ้ายโค้งขวาแต่ว่ามันเป็นไปอย่างเงี้ย
อีดงอันนั้นเขาเรียกว่าทางตรง
มันเป็นทางโค้ง
อันเนี้ยโค้งแต่อันเนี้ยตรง
เออ มันเป็นทางโค้งเป็นทางโค้งจำไม่ได้ว่าซ้ายหรือขวาแต่มันไปอย่างนี้
มันจะพาเราไปถูกไหมเนี่ยฝ่าบาท
ไม่ตรงโค้งนั้นน่ะมึงไม่ต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวามึงตรงผ่านโค้งไปมันจะมีช่องแค่นี้ช่องไม่ใหญ่
ช่องแค่นี้
ช่องแค่นี้แล้วที่ให้ไปอย่างนี้น่ะคือเอามือลอดเข้าไปก่อน เดิน
ลอดช่องไปก่อน
ลอดช่องไป
เออ
มันจะ
ลอดช่อง
มาตรงข้างหน้ามันจะเขียนว่าทางลัดเขา300ยอด
อ๋อ
แล้วก็เดินเข้าไปเดินเข้าไป
เดินไปเดินไป
เดินเข้าไป
ไกลไหมเดินอย่างนี้ไกลไหม
เดินอย่างเงี้ยสัก 2-3 กิโลได้
อ๋อ3 เมตร โอ้โห
แล้วก็ไปอย่างเงี้ย
หมายกูตายคาเข่าซะมั้ง
เอ้ยแต่ว่า
ทางลัดทางลัด
100 เมตรแรกเนี่ยเขาจะมีทางพักให้
อ๋อมีจุด
อ่า
เขาจะมีทางพักให้แล้วก็พักแล้วข้างในมันจะมีของขายด้วยพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยเผื่อคนจะไปเลยเขาจะมีแม่ค้า
พัก
เขาจะบอกว่าเอาอะไรไหมจ๊ะ
เออ
เราก็บอกว่าเอาจ้าเขาจะบอกว่าเอาอะไรบ้างจ๊ะเอาอันนั้นอันนั้นอันนั้นจ้า มันจะเป็นเซตมันจะเป็นเซต
ไอ้ มันจะมีของขาย
เออมันจะเป็นเซตสุดคุ้มเขา
และ ถ้าเกิดเราขึ้นไม่ไหวมันจะมีคนแบกเสลี่ยงรับจ้างใช่ไหม
เออนั่นแหละ
อีดงนั่นเขาคิดจะกูดก็
เฮ้ยมันอาจจะคล้ายกันก็ได้
มันคล้ายกันเขามันคล้ายๆกัน
มันอาจจะคล้ายกัน
โอเคมึงเล่าต่อ
เออ
แล้วว่าโอเคแม่ค้าฉันไปนะฉันบ๊ายบายจ้า
เออ
เดินไป
ยังมีบายบายไปค้าด้วย
ทีนี้เราจะเดินอย่างนี้แหละเดินอย่างนี้
อีดงหยุดเดินแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
หลวงพ่อละสังขารแล้ว
เดี๋ยว
หัวหน้า
เบาๆเบาๆไอ้
ลิเกขี้เกียจ ทำไม
กำลังจ่ายค่าตัวอยู่เขาหลับอยู่อย่าปลุกนะอย่าปลุก
อ๋อ
ตื่นแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้พักล่างเฉยๆ
เนี่ยพอ
แล้ว
2-3 กิโลก็คือถึงเลยเขา300
ถึงยัง
ยอด
ทางลัดนี่คือถึงเลย
ใช่ เขา300 ยอด
แล้วตอนออกมาออกยังไง
ตอนออกมาออกงี้3 นาทีถึงที่นี่เลย
จริงเหรอ
ใช่
มันอาจจะรู้จริงฝ่าบาท
งั้นเอาไงดีอะ
หลอกใช้มัน
ไปกันเองไหม
ทำไมไปทำไมล่ะใช้มันก็ดีอยู่แล้ว
อยากไปเดินอย่างเงี้ย
ให้มันเดินคนเดียวพอ
ถ้าอย่างนั้นเธอไปหาเองแล้วกันนะฉันเชื่อแล้วว่าเธอรู้จักเขาสามร้อยยอด
ได้ถ้าเกิดฉันเอามาได้เธอต้องแต่งงานกับฉันนะ
ฉันให้เวลาแค่3 วัน
ได้เลย
ถ้าหามาได้ฉันสอนสิงห์จะยอมแต่งงานกับเธอ
โอเค เจอกัน
โชคดีเฮ้ย
ไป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 แยก
เฮ้ย
เสียงใคร
ไปไหนอะ
เสียงใครอ่ะ
ไปไหน
ก็จะไปรอไง
ไม่ของคนนั้นน่ะจะไปไหน
ไป
จะกลับบ้านมั้ง
ลิเกยังไม่เลิก
เอาลูกไปฉี่ไปขี้ไปเยี่ยวมึงสิ
ไปเยี่ยว
อะไรเธอจะเรียกฉันทำไม
มันจะต้องทำสัญญาก่อน
สัญญาอะไร
สัญญาอะไรอีกอะ
เพราะว่าลิ้นไม่มีกระดูกจะพูดอะไรก็พูดได้
ไม่ต้องหรอก
คนเราเนี่ยมีปากต้องพูดมีตูดก็ตดถ้าไม่มีปากไม่มีตูดก็ไม่มีพูดไม่มีตด
พูดไปเรื่อยนะมึงเนี่ย
แล้วจะทำยังไง
ทำสัญญา
โอ้ยไม่ต้องหรอก
มาเขียนสัญญาก่อน
ไม่ต้องเขียนถ้าฉันไม่ทำสัญญาล่ะ
จะทำไม่ทำ ถ้าเกิดไม่ทำฉันก็ไม่ไป
ตายแล้วฝ่าบาทถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมเขียนสัญญามันก็ไม่ยอมไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมเขียนสัญญาไปก่อนเพื่อให้มันไปเอาพานทองและหลังจากนั้นเรามาลองเลือกจะสู่อกของนางเมียน้อยบนล่างรัญญาหลังจากนั้นพอพระพินางหายจะกลับเป็นมาเราค่อยฉีกสัญญามันทิ้งยังไงเราฝ่าบาท
ไหนว่ามาอีกเที่ยวเลย
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว ที่พูดไม่ฟัง เขียนสัญญา
เขียนก็เขียน ข้าพเจ้าสอนสิงห์ได้ใช้นางสาวดำดงไปหาพันทองที่เขาสามร้อยยอดภายใน3 วันถ้าหาว่าได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไอ้นี่ยังเขียนชื่อไม่เสร็จเลย
ให้มันไวๆสิ ให้ไปหาพันทอง ที่เขาสามร้อยยอด ภายใน3 วันถ้าหาไม่ได้เราจะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์อเนกราชสอนพระรามพวงมาลัย
มันใช่เวลาโปรโมทเพลงไหมเนี่ย
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยไหม
โอเค
อ่านดูถูกใจหรือเปล่าสัญญา
โอเคใช้ได้
ตกลงนะ
มึงทำอะไรอ่ะ
ประทับตา แล้วเจอกัน
ไปเร็วๆ
3 วันนะ
ไปเลย
หามาให้ได้
รอดูความ